สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะเราจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยนะคะ ของเซียนสมุทรสาครนะคะ ในงวดวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของเซียนสมุทรสาครนะคะ ได้เฮยกช่องอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนเขาคักเขาแน่เนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนนะคะที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภนะคะก็คงจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานไปตามๆกันนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงนะคะงวดนี้ก็มาตาม ตัวเลขแนวทางกับเซียนใหม่นะคะก่อนอื่นนะคะก็จะพามาเบิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ว่าเลขของเซียนเฮาเขาจังใดแน่นะคะสำหรับงวดวันพุธที่ผ่านมานะคะ เลขเซียนสมุทรสาครเฮานะคะ เข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจ มาเลยเนาะค่ะ น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกนะคะ คือสามสี่สี่สามนะคะ เลขที่เซียนจัดให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้หน่อยๆเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเจ็ดคู่เนาะค่ะเจ็ดชุดนะคะ เพิ่นจัดให้นะคะสี่สามสามสี่ตัวนี้นะคะกามาตัง จังๆเข้า ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็พ่อมาหอดน้อยพิเศษนะคะ เลขของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะแปดเก้าสามเนาะค่ะเลขที่เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ เก้าสาม กับมาตรงๆอีกเนาะค่ะสำหรับห้าน้อยพิเศษนะคะ แล้วก็พ่อมาหอดน้อยปกติเนาะค่ะเลขที่ออกเนาะค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะ เลขที่เซียนจัดให้เนาะค่ะก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวนี้เนาะคะ ก็มาจังๆอีกเนาะคะสำหรับน้อยปกติเนาะค่ะ พ่อมาหอดน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่ออกเนาะค่ะแปดสี่สามเนาะค่ะ เลขที่เซียนจัดให้นะคะเกือบสามตัวแตกกันเลยนะคะสำหรับเลข ที่เพิ่นจัดให้เพิ่นจัดให้เก้าสี่สามนะคะ เลขที่ออกแปดสี่สามนะคะ สี่สามตัวนี้นะคะ ก็มาตรงๆอีกเนาะคะสำหรับห้าน้อย วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าสำหรับเลขลาวกันหลุดไปเนาะค่ะแต่ห้าน้อยเขาติดติดกันสี่น้อยกันเลยนะคะ ผู้ใดที่เด็ดเอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงจะ ได้โชคได้มัน มีเงินมีทองใส่ เต็มกระเป๋าเต็มไม้เต็มมือกันเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้นะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับเซียนนะคะบ่ทันได้ ได้โชคได้หมานกับเซียนเฮาก็มาตามตัวเลขแนวทางกับเซียนใหม่นะคะ ว่าเซียนจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดในงวดวันศุกร์ที่เก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ กะได้มัดหมายกับเซียนไว้แล้วเนาะค่ะว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับงวดวันศุกร์นี้นะคะก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนั่นนะคะก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยินแอดชัดไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะวันนี้เรามีนัดลงสูตรหวยลาวหวยฮานอยให้ เอฟ ซี เราได้พิจารณานะคะเซียนหนึ่งวันวันที่เก้าค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะพอค่ำๆและเสียงเริ่มดังหน่อยเพราะว่าแอดอยู่ในงานเนาะก็คุยดังหน่อยนะคะเซียนค่ะก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
ครับ อ๋อ ครับผม
ค่ะอ่าเลข
สองมีสี่มีแปด
ค่ะมีสองมีสี่มีแปดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับผู้สองตัวเอ้ยสองหก
ค่ะมีสองหกนะคะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สองแปด
แล้วก็สองแปดค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
มีซัมนี่สองตัวแล้วก็มีสามตัว
หก ค่ะสามตัวค่ะ
สามสามสองหก
มีสามสองหกค่ะ
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดค่ะ
สามสองแปด
สามสองแปดค่ะเซียนสามชุดเหรอคะเซียน
แล้วก็สองแปดสี่
แล้วก็มีสองแปดสี่ค่ะเซียน
ครับมีสามชุดเอาไม่สี่ชุดสี่หาง
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ เอฟ ซี แล้วนะคะงวดนี้ที่เซียนให้มาเลขสองตัวมีหกชุดหกหางนะคะคือสองหก
ครับ ครับ
สองเจ็ดสองแปดแล้วก็มีสามหกสามสี่สามเก้าถูกต้องไหมคะเซียน
ต้องครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวที่เซียนให้สี่ชุดสี่หางนะคะวันนี้คือสามสองหกสามสองเจ็ด
ครับ
สามสองแปดแล้วก็สองแปดสี่ครบถ้วนนะคะเซียน
ครบถ้วนครับ
ค่ะเดี๋ยวเน้นให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะว่าชอบตัวไหนงวดนี้
เอ่อสามสอง
สามตัวเน้น
เอา เจ็ดสองแล้วก็ แปดสอง
สองเจ็ดสองแปดนะคะเซียนเลขสองตัว
เออสองสองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดแล้วก็สองแปดค่ะ
แล้วก็สามสี่
แล้วก็สามสี่ค่ะเซียน
สามตัวก็ สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดค่ะ
สามสองแปด
สามสองแปดค่ะเซียน สองชุดเหรอคะเซียน
ครับ ครับสองชุด
ค่ะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้แตกปังๆยกช่องเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะเซียน
ครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่เลขเซียนแจ่มจริงๆค่ะ ช่องเราก็ได้เฮยกช่องกันเลยนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเรานะคะก็เป็นแนวทางดีๆให้
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเราได้พิจารณาเหมือนเดิมค่ะเซียนอวยพรให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะเซียนสำหรับงวดวันศุกร์นี้ก็
ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวย โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังลำลำรวยรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมีให้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนสมุทรสาคร สูตรหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันศุกร์ ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เลขวิ่งเลขแล่นที่เซียนให้มาสามตัวเนาะค่ะคือเลขสองเลขสี่เลขแปดนะคะ เพิ่นจับคู่ให้หน่อยๆเน้นๆนะคะหกชุดหกหางนะคะมีสองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามสี่ สามเก้านะคะ แล้วก็ที่เซียนเน้นให้นะคะสามชุดสามหางนะคะคือสองเจ็ด สองแปด แล้วก็สามสี่นะคะท่านผู้ชม เลขสามตัวที่เซียนจัดให้นะคะ สี่ชุดสี่หางเนาะค่ะสำหรับงวดนี้นะคะมีสามสองหก สามสองเจ็ด สามสองแปดแล้วก็สองแปดสี่นะคะ ที่เซียนเน้นเน้นให้นะคะสองชุดสองหางนะคะคือสามสองเจ็ดกับสามสองแปดนะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์นี้นะคะ ผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะตัวเลขกับเซียน หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะขอเน้นย้ำด้วยค่ะเด้อว่าตัวเลขทุกตัวนะคะที่ทั้งช่องได้นำเสนอกับเป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้นะคะสุดท้ายทั้งช่องเฮาก็ขออวยพรนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮานะคะมีโชคมีชัยโชคโชคมันหมานร่ำรวยกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ